มีอยู่สองวิธีค่ะ หนึ่ง ทำคลิปแบบมอบของมอบสิ่งของให้กับแบ่งคนที่ยากไร้เด็ก เหมือนกับว่าให้ทำคลิปเกี่ยวกับการแบ่งปันค่ะวิธีที่สองเลยค่ะ ให้คุณนะคะ ให้คุณมอบความรู้ แบ่งปันความรู้ สร้างคุณค่า นั่นแหละค่ะ คือสร้างตัวตนให้กับผู้คนได้รู้ว่าตัวตนคุณเป็นแบบนี้นะ แล้วคนก็เขาจะเข้ามาติดตาม แล้วถ้าเรามอบสิ่งดีๆเป็นคนให้ก่อน นั่นแหละค่ะความแตกต่าง คุณให้คุณค่ากับผู้คนหรือเพื่อนบางคนสำคัญค่ะ คือจุดเด่น ความแตกต่าง โค้ชขอยกตัวอย่างเช่น ช่วยอุดหนุนค่ะคนขายพวงมาลัย แล้วทำคลิปแบบนี้ คนก็จะมองถึงความประทับใจในตัวเรา เพื่อนก็จะมองความประทับใจในตัวเราว่าเราเป็นผู้ให้ เราเป็นคนที่ให้คุณค่ากับคนอื่น ค่ะ ตัวอย่างที่สองคือ อุดหนุนคนขอทานข้างทางแล้วเราทำคลิปวิดีโอ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเข้ามาดูไงคะ คนก็จะเห็นว่า เออ ตัวตนของเราเป็นแบบนี้ แล้วเราให้คุณค่ากับผู้คน รู้ไหมคะว่าทุกคนน่ะที่มองเห็นความแตกต่าง นั่นคือจุดเด่น แล้วเพื่อนเพื่อนๆหรือคนที่เข้ามาดูคลิปของเรา ก็จะติดตามเราดูคลิปของเราจนจบไงคะ รู้ไหมคะว่าในไลฟ์ก็เหมือนกัน ถ้าคุณจะไลฟ์ออกกล้อง นั่นแหละค่ะ คุณก็คนหรือเพื่อนเข้ามาติดตาม เขาก็จะตาติดตามคุณ เวลาคุณเล่าเรื่อง เขาก็จะติดตามคุณไปตลอด นั่นแหละค่ะ คือ เอฟ ซี ตัวจริงแฟนพันธุ์แท้ไงล่ะคะ เก็ตหรือยัง บอกแล้วจำไว้นะ กดหัวใจกดติดตามแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ